มีใครเบิ้ลไหม มา มา มาเอาเลยลูก อร่อยไหมลูก ผู้หญิงเขาอยากจะเบิ้ลเหมือนกันนะ ลุงว่าเขาอายนะเนาะ ว่าไหม นู่น อยากจะเบิ้ลเหมือนนั้นนะ ดู ดู ดูตาแต่ละคน คิดว่าอยากเบิ้ลไหมผู้หญิงเนาะ เนาะ อยากเบิ้ลอยู่เนาะ ดู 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 ดูแต่ละคนตาละห้อยนะ อยากเบิ้ลอยู่นะ ลุงว่า ไม่กล้าเนาะ นู่น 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 ยิ้มยิ้ม อมยิ้มเยิ้มอยู่นะ ก็กินได้หมดทุกคนแหละ รอบสองได้หมดแหละ ลุงพูดแซวเฉย มา เร็ว มาต่อเลย ไม่ต้องมาอมยิ้มหรอก มาเลย เนาะ รอบสองได้เนาะลุงเนาะ ครับ